สวัสดีค่ะ มาทานข้าวนะคะ ก้อยปลาสบะจ้ะ ก้อยปลาสบะนะคะ นี่ใส่สะระแหน่ใส่หอมไปนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากนะคะ ทุกท่าน อันนี้อร่อยจริงๆนะสำหรับตัวเองเนาะ แล้วก็ผักก็มีนี่ ผักกาดนะคะ แล้วก็แตงดองนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะ ต้นหอมนั่นแหละ แต่หัวมันใหญ่แล้วเนาะ มามามาทานกันค่ะกันเลยจ้า อร่อยอร่อยนะคะ กินกับข้าวสวยค่ะข้าวเหนียวไม่มีนะคะ นี่ข้าวสวยเรานะคะ อือหือ แซ่บ แซ่บเวอร์จ้ะ <laughs> อันนี้อร่อยจริงๆนะ เคยทำนี่คือครั้งที่สองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะส่วนมากไม่เคยทำไงแบบนี้ไง เอาปลาสบะมาก้อย พอทำแล้วอร่อยติดใจไง ก็เลยมาทำอีกจ้า อร่อยมาก อร่อยมากจ้ะ กินกับสะระแหน่เนาะ กับ ปลา แตงดอง อร่อยอย่าบอกใครเลยนะจ๊ะ สุดยอด ส่วนมากจะซื้อมากินแบบ กินกับข้าวเฉยๆเนาะไม่ได้ก้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวก็มาทำแปะซานะ ห่อผักห่อขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย ลองมาทำอย่างนี้ดูอร่อยติดใจจ้ะ แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะคะ แค่นี้จ้า บ๊ายบาย